มาอีกแล้วนะครับ BlackRock I B U I D L นะ for derivative collateral in crypto exchange มีการคุยกันนะครับระหว่าง BlackRock โอ เค เอ็กซ์ Binance Deribit นะครับประมาณ สาม เจ้านี้มีการคุยกันนะว่าให้เอาไอ้โทเค็นของทาง BlackRock เนี่ยก็คือไอ้ ยู เอส ดี Institute Digital Liquidity Fund เนี่ย B B U I D L เนี่ยให้ integrate เข้าไปใน Major Exchange ต่างๆด้วยนะครับทั้ง Binance ทั้ง โอ เค เอ็กซ์ ทั้ง Deribit ก็เราจะได้เห็นความร่วมมือระหว่าง BlackRock กับ Exchange มากขึ้นนะเรื่องจริงหลังจากนี้เนี่ย Larry Fink เขาพูดแล้วนะว่าเขาเห็นคริปโตเป็นอนาคตนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของ Bitcoin เดียวเขาเห็นเอาคอยอื่นด้วยคิดว่าเดี๋ยวก็มีการเทเงินเข้ามาในส่วนนี้เยอะขึ้นพอสมควรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าพวกนักลงทุนแบบนี้นะพวกสถาบันแบบนี้เขาเข้ามาเขาเอากำไรนะเพราะฉะนั้นคุณก็อย่าไปคาดหวังเรื่องของการ อยู่นานๆ sustain กับระบบอะไรนานๆนะผมเชื่อว่า เบื้องต้นเราคาดหวังเรื่องของการทำกำไรของเขาก่อนดีกว่านะครับถ้าคุณจะเข้ามาคุณฟังข่าวเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วสถาบันพวกนี้เขาเหตุผลอันดับหนึ่งคือการทำกำไรไม่ใช่การเข้ามาสนับสนุนคริปโตให้ยั่งยืนยั่งเยินอะไรหรอกนะครับเพราะฉะนั้นการทำกำไรผมว่าเป็นเรื่องสำคัญของเขาถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ดีเราก็จะลงทุนตามเขาแบบมีสตินิดนึงนะฮะ